พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องสนามพลังงานใหม่ ที่พวกคุณกำลังอยู่กันในตอนนี้ และจะมาพูดถึงว่าจากนี้จนถึงอนาคตอันใกล้นี้จะวิวัฒน์ไปอย่างไรบ้าง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้บางส่วนได้เคยถูกพูดถึงแล้ว แต่ตอนนี้พวกเราก็จะพูดถึงมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดมากขึ้น ลองคิดถึงมันในแง่ที่พวกคุณสามารถสลัดทิ้งสัมภาระอันหนักอึ้งทิ้งออกไปได้สัก 2-3 ปอนด์ดูสิ ซึ่งในเวลานี้พวกคุณก็ได้มายืนอยู่ณจุดนี้แล้ว หลังจากที่มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ตอนนี้พวกคุณรู้สึกเบาขึ้นแล้ว และสิ่งที่ทำให้พวกคุณต้องติดแงกอยู่กับปัญหาเก่าๆของตัวเองได้ลดน้อยลงไปแล้ว และพวกคุณมีความพร้อมมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ที่พร้อมจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ แต่ตอนนี้พวกคุณก็รู้สึกว่ากำลังรู้สึกสับสนงุนงงอยู่เล็กน้อยใช่ไหม ที่หลักทั้งหลายไม่เป็นอะไรหรอก พวกคุณแค่ต้องการเพียงเวลาเล็กน้อย เพื่อปรับตัวเองและเพื่อปล่อยให้ความเบาสบาย ค่อยๆซึมซับเข้ามา เท่านั้นเอง พวกคุณจึงจำเป็นที่จะต้องรู้สึกถึงเส้นทาง เพื่อเข้าไปสู่ความเป็นตัวตนใหม่ และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะตามมาอีกก่อนถึงสิ้นปีนี้ แล้วมันจะมีความหมายอะไรสำหรับพวกคุณนะหรือ มันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่า พวกคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ คิดถึงสิ่งต่างๆ และรู้สึกถึงสิ่งต่างๆ ในแบบที่ทำให้ตัวเองต้องแปลกใจ พวกคุณจะพบว่าตัวเองมีความรู้สึกต่อตัวเองในแบบที่แตกต่างออกไป และนั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ตลอดมา พวกคุณกำลังจะกลายเป็นคุณคนใหม่แล้ว เพราะพวกคุณได้ทำเพื่อให้มันเป็นเช่นนั้นมานานแล้ว พวกคุณจะเริ่มเห็นตัวเองและอยู่ในแสงสว่างใหม่ของตัวเองแล้ว พวกคุณจะเริ่มจดจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ที่พวกเราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆได้ และนั่นเป็นเพราะพวกคุณเปลี่ยนไปใช่ไหม หรือเป็นเพราะการรับรู้ของพวกคุณเปลี่ยนไป หรือเป็นเพราะพวกคุณหันไปทำสิ่งใหม่ๆแทน หรือว่าเป็นเพราะพวกคุณได้ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆทิ้งไปแล้ว หรือเป็นเพราะที่พูดมาทั้งหมดนั่นถูกต้องทั้งหมด และยังมีอะไรมากกว่านี้อยู่อีก ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับพวกคุณแต่ละคน ก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ผลลัพธ์มันก็จะออกมาแนวๆเดียวกันหมด คือพวกคุณจะประหลาดใจกับตัวเอง เมื่อสิ่งนี้มันจบลงแล้ว แล้วหลังจากนั้นพวกคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะหรือ คำตอบก็คือ พวกคุณก็จะได้พบว่ามันยังไม่จบนะสิ เพราะพวกคุณยังจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อไป และยังคงจะต้องประหลาดใจกับตัวเองอยู่ต่อไปและตลอดไป และอย่างที่พวกเราได้เคยกล่าวมาถึงก่อนหน้านี้แล้วว่า ตอนนี้ให้พวกคุณลองสังเกตดูสิว่า การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกของพวกคุณในขณะนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และให้ลองสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันกำลังทำ และที่ได้ทำมาโดยตลอดนั่น ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างกับโลกของพวกคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มันขึ้นอยู่กับสัมพันธภาพที่พวกมันมีต่อพวกคุณอยู่ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ก็หมายถึงตั้งแต่ระดับครอบครัวของพวกคุณ ไปจนถึงระดับสังคม และไปจนถึงสภาพภูมิอากาศที่พวกคุณอาศัยอยู่ และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นที่รักทั้งหลาย เมื่อใดที่พวกคุณเปลี่ยน ก็จะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถคงความเหมือนเดิม อย่างที่มันเคยเป็นอยู่ต่อไปได้ ไม่มีเลย แม้แต่อย่างเดียว เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเช่นนั้น ดังนั้นจงซึมซับพลังงานที่พวกเราพูดถึงอยู่บ่อยๆเหล่านี้เอาไว้ จงรับพวกมันเข้ามาด้วยความรู้สึกขอบคุณ และจงใช้พวกมันในการสร้างสรรค์โลกใหม่ที่พวกคุณต้องการขึ้นมา เพราะนั่นคือหน้าที่ของพวกมัน และคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกคุณถึงได้มาอยู่ที่นี่ พวกเรารักพวกคุณ และสถิตอยู่ภายในหัวใจของพวกคุณ อยู่ทุกลมหายใจ จงไปเยี่ยมพวกเราที่นั่น และขอให้ทุกวัน จงเป็นวันที่สวยงามของพวกคุณ